สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนครับผม ช่องรถไถมือสองศรีสะเกษร้าน พีซีแทรกเตอร์อำเภอเบญจลักษ์จังหวัดศรีสะเกษนะครับผม มื้อนี้มานำเสนอยันมาสามสิบเก้าแรงทั้งสองคันนะครับผม ท่านใดเข้ามารับชมแล้วฝากกดติดตามให้นำแหน่เด้อครับพี่น้องครับสองคันนี้เป็นรุ่นเดียวกันนะครับผมสามสิบเก้าพรีเมียมนะครับผม ครับอ่ะเดี๋ยวแพนให้เบิ่งก่อน ครับอยู่ร้านก็มีรถหลายรุ่นหลายคันอยู่ด้วยครับ ยันมา วาย เอ็ม นี่ วาย เอ็ม มีอยู่หกคันนะครับผม วาย เอ็ม สามห้าหนึ่ง สามห้าเจ็ด สามห้าเจ็ด มีสอง สามห้าหนึ่ง มีสี่นะครับผม สามห้าหนึ่งมีสี่ ครับหนึ่งสองสามสี่ตัวนั้นเพิ่งเข้ามาใหม่เดี๋ยวติดด้านหน้านะครับสามห้าเจ็ด เอ ตัวนี้สามห้าหนึ่ง เอ นะครับผมส่วนนี้คูโบต้าสี่สิบแรงสองคันนะครับ สี่สิบแรงสองคันสวยๆนะครับตัวนี้ ได้เฟลสเปเชียลนะครับ สามห้าเจ็ด เอ แอล วัน นะครับล้อโต ครับสาม อ่าสามห้าเจ็ด เอ นะครับ คันนี้ สามแสนเก้าหมื่นห้าพัน คันนี้ สามแสนหกหมื่นห้าพัน สามแสนหกหมื่นห้าพัน นะครับ สามแสนเก้าหมื่นห้าพัน ตัวนี้ ห้าสิบแรงก็มีนะครับผม สวยๆครับนี่ สี่แสนสามหมื่นห้าพัน นะครับผม สี่แสนสามหมื่นห้าพัน ส่วนสองคันนี่ก็จะเป็น สามห้าหนึ่ง เอ นะครับ สามแสนเก้าหมื่นห้าพัน สามแสนเก้าหมื่นห้าพัน นะครับ คร่าวๆประมาณนี้นะครับผมอ่ะแต่ว่ามื้อนี้มาเบิ่งสามเก้าก่อน โทษที่พ่อแม่พี่น้องครับผมคำอีกแล้วมื้อนี้ อ่ะ ครับคันนี้ปีหกสองนะครับผม เครื่องเกียร์ดีอ่ะเดี๋ยวรีวิวให้เบิ่งคร่าวๆด้วยพี่น้อง รถคันนี้เพิ่งมาฮอดจอดถึง คันนี้ สามพันหนึ่งร้อย ชั่วโมงนะครับผม สามพันหนึ่งร้อย ชั่วโมงแท้เดิม ครับยางหนาเปลี่ยนใหม่ยางหลังเดิมพันหลังเป็นพันห้า เก่าเก็บ อาร์ เอส ที นะครับของร่วมสินไทยครับผาน ครับ ทอเป็นทอสูตร เสียงนิ่มๆครับ ทอสูตรเครื่องเกียร์ดี ครับผม เครื่องเกียร์ดี คันนี้ก็คือพร้อมใส่พร้อมใสนะครับพี่น้อง ครับผม เครื่องเกียร์แจ๋วระบบ โฟร์วิวดีนะครับผมพร้อมใส่พร้อมสอยในราคา สองแสนสี่หมื่นห้าพัน นะครับ สองแสนสี่หมื่นห้าพัน นะครับผม ยัง อ่ารถเพิ่งเข้าว่าท่านใดเอาลงไปรีวิวทั้งใดนะครับผม อ่ะมาเบิ่งคันนี้รีวิวช่วงเช้านะครับผม คันนี้ปีหกห้าจดธันวาหกห้า ครับ สองแสนแปดหมื่นห้าพัน ครับ สวยๆนะครับ เครื่องเกียร์แจ๋วคือกัน เบิ่งปากใบมีดดันดินยังออกบ่หมดเลยสีครับผม เป็นรถไร่ สีสันสวยๆครับเอาไปกับใส่งานได้เลยคันนี้พันห้าร้อยชั่วโมงนะครับ หนึ่งพันห้าร้อยชั่วโมง ครับผม ผานหลังนี่งามๆนะครับ เป็นผานหกคันนี่ ซี เอ็ม ที โค้งใหญ่นะครับ ซี เอ็ม ที โครงใหญ่ สวยๆ สภาพผานกับเก้าสิบเปอร์เซ็นต์พุ่นละครับพี่น้อง สองแสนแปดหมื่นห้าพัน นะครับผม สองแสนแปดหมื่นห้าพัน ครับ สวยๆ ทั้งสองคัน พร้อมใส่พร้อมสอยนะพี่น้อง เครื่องเกียร์ดีทั้งสองคัน ครับ สองแสนสี่หมื่นห้าพัน สองแสนเก้าหมื่นห้าพัน ส่วนคันนั้นคูโบต้า สามหก เอส พี ขอบคุณพี่น้องทาง พิบูลมังสาหารนะครับผม เดี๋ยวจะส่งให้นะครับ เรียบร้อยหมดแล้วเหลือเอาไปใส่พานแล้วก็ใส่โรตารี่นะครับ กะสิออกเดินทางได้ประมาณนี้นะครับผม ส่วนฝั่งนี้ก็ ข้างหลังก็เหลือหลายอยู่ครับผม ข้างหลังนี่ค่อนข้างจะหลายรุ่นหลายคัน ครับ เจ็ดสองก็มีบ่ท่านมีเวลาเก็บงานเลยพี่น้อง ครับ ประมาณนี้ครับพี่น้อง รถที่ร้านก็ประมาณนี้ อ่ะขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชม ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้น้ำในเด้อครับพี่น้องขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านเฮงๆรวยๆสุขภาพร่างกายแข็งแรงมีเงินมีทองใส่บ่ขาดมือจากใจ พีซีแทรกเตอร์ครับสวัสดีครับผม